การที่จะทำให้การเผชิญหน้าระหว่างญี่ปุ่นสหรัฐกับจีนเนี่ยมันหนักหน่วงและตึงเครียดมากขึ้น อันนี้เป็นแผนร้ายของสหรัฐแน่นอน สงครามยูเครนไม่มีท่าทีว่าจะทำให้สหรัฐอ่อนแอนะครับ แล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบ สหรัฐก็ยังจะมาก่อความวุ่นวายในเอเชีย ก่อความวุ่นวายในช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้ เรื่องไต้หวันสีจิ้นผิงไม่มีทางยอมแพ้แน่นอนครับ เรื่องการทิ้งรัสเซียก็เป็นไปไม่ได้ครับ ปูตินขัดแย้งกับอเมริกา จีนอยู่ตรงกลาง แต่จีนก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าข้างรัสเซียโดยตรง แต่ก็ไม่ได้เข้าข้างอเมริกา สวัสดีครับดีบีซัวเถาวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ เราหลังจากเราคุยเรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐกิจการเมืองในประเทศ คราวนี้เรามาคุยเรื่องการเมืองจีนบ้าง การเมืองจีนตอนนี้ร้อนแรงมากเลย เพราะว่าเหตุผลก็คือว่ามีการเปิดสภานะครับ ประชุมสภาวาระ3ของสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นวาระที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเปลี่ยนแปลงอำนาจ วันนี้เราก็เลยอยากจะคุยเรื่องสีจิ้นผิงครับวาระที่3สีจิ้นผิงได้นำเสนอสันติภาพ 12 ข้อนี่เราได้พูดไป 2 คลิปแล้วนะครับ จีนพี่ใหญ่ชักใยโลก แต่ตอนนี้เราอยากจะคุยอีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งที่สีจิ้นผิงเสนอต่อนาโต้เนี่ยในการที่จะทำให้เขามี power ขึ้นในประเทศจีน แล้วก็ power ต่อโลกเนี่ยเขามีข้อเสนอที่น่าสนใจครับ 12 ข้อ แต่ผมอยากจะวิเคราะห์บางข้อนะครับที่เขาก่อนวิเคราะห์ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ ข้อที่1ครับที่เป็นข้อที่น่าจะนำมาวิเคราะห์มากที่สุดเพราะเป็นข้อแรกใช่ไหมฮะการที่เขาบอกว่าการเคารพอธิปไตยของประเทศ ของทุกประเทศเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้เราก็การเคารพของหมายความว่าเขาจะพยายามที่ให้ทุกคนในโลกนี้มองเห็นว่าเรื่องของประเทศจีนอธิปไตยของประเทศจีน ชาวบ้านอย่ามายุ่ง ในใจเขาจะพูดถึงเรื่องไต้หวันครับยึดหลักการเสมอว่าจีนเดียว แต่มายุ่งเรื่องไต้หวันนี่มันก็ไม่ถูกหลักอยู่แล้วนะครับอธิปไตยก็แปลว่าประเทศเดียว ประเทศจีนเดียวครับไม่ใช่ว่าสหรัฐจะต้องมายุ่งทีนี้สิ่งที่เรียกว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนทุกคนต้องเคารพอธิปไตยของจีนเหนือเกาะไต้หวัน อันนี้เป็นข้อหนึ่งเลยครับที่เขายกขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคำว่าอธิปไตยของประเทศ อันที่2ที่เขาก็เป็นเรื่องที่เขาแอนตี้มานานแล้วครับเรื่องแนวคิดของนาโต้ที่เป็นแนวคิดของการเอาชนะคะคานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่2ที่เขาพูดถึงนะครับ และอีกข้อหนึ่งครับที่ผมอยากจะเน้นวันนี้ก็คือว่าข้อ8ครับความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์เรื่องนิวเคลียร์ก็เป็นสิ่งที่เขามองว่ามันเป็นการเจรจาสันติภาพที่จำเป็นต้องมีครับไม่งั้นโลกอาจจะพังทลายไปได้ ถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์ในการรบนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะข้อ10ครับการคว่ำบาตรหรือ sanction จีนไม่เห็นด้วยก็แน่แหละครับจีนจะเห็นด้วยได้ยังไง ตัวเองอาจจะโดน sanction เหมือนกัน ฉะนั้นการที่โดน sanction ของรัสเซียก็เป็นสิ่งที่จีนต่อต้านครับและตำหนิตะวันตกครับว่าถ้าทำอย่างนี้คว่ำบาตรฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราจะคบกับใครได้เป็นเพื่อนเหรอครับมันก็มีแต่ศัตรูนะครับสำหรับจีนครับไม่มีสงครามดีกว่าสงครามอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจีนสามารถจะเป็นตัวการในการเจรจาได้เนี่ยจีนก็อยากจะเข้าไปมีบทบาทนะครับการที่วางยุทธศาสตร์ในการเจรจากับยูเครนยุทธศาสตร์ในการเจรจากับรัสเซียแม้กระทั่งการที่มีการประชุมสภาเพราะผลกระทบสงครามยูเครนนี่มันมีต่อประเทศจีนเป็นอย่างยิ่งนะครับการที่จีน ได้รับผลกระทบเนี่ยจีนก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะยุติสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องหาทางเจรจากับทุกฝ่าย เพื่อจะให้สงครามเนี่ยสงบโดยเร็ว อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของผมเพิ่มเติมนะครับจากแผน 12 ข้อที่จีนเสนอไปคราวนี้เรามาถึงข่าวที่มันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดศึก2ด้าน ระหว่างสหรัฐกับจีน ระหว่างรัสเซียกับยูเครนระหว่างไต้หวันกับสหรัฐนะฮะมันเป็นเรื่องว่าศึก2ด้านทางตะวันตกและทางตะวันออกที่สหรัฐได้เปิดศึกขึ้นมาเพราะเหตุผลอะไรครับสหรัฐขายอาวุธให้กับเกาะไต้หวันอีกแล้วครับจีนก็เตือนนะครับว่าอย่าทำอย่างนั้นถ้าคุณทำอย่างนั้นเราจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดนะฮะเด็ดเดี่ยวนะครับการบริหารงานของสหรัฐในเรื่องของการภารกิจหรือว่า mission เรื่องเกาะไต้หวันเนี่ยมันเป็นการจัดการที่ต้องให้แจ้งให้รัฐสภารับทราบนะครับฉะนั้นกรณีการอนุมัติการจำหน่ายอาวุธให้กับไต้หวันนี่ก็ต้องผ่านรัฐสภานะครับมูลค่ามันคือ 2.1 หมื่นล้านบาทมันเป็นครั้งแรกในปีนี้นะครับที่มีการขายอาวุธต้องมีการอนุมัติจากรัฐสภาซึ่งอยู่ในระหว่างรอการอนุมัตินะครับซึ่งเป็นครั้งที่9นะฮะในรัฐบาลไบเดนไม่น่าเชื่อนะครับไบเดนปกครองมา2ปีขายอาวุธไป9ครั้งแล้วการขายอาวุธให้กับไต้หวันของสหรัฐเนี่ยมีอะไรบ้างมีขีปนาวุธต่อต้านรังสีความเร็วสูง AGD 88B จำนวน100ลูกนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง AIM 120C8 จำนวน200ลูกแล้วก็มีเครื่องปล่อยอเนกประสงค์ของจรวดนะครับ26ชิ้นนะครับส่วนมากก็จะเป็นจรวดนะครับการมอบอาวุธหรือขายอาวุธให้กับไต้หวันเป็นเหมือนกับการที่จะต่อต้านจีนการที่จะเป็นปลายปักกับจีนอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของนโยบายของสหรัฐนะครับกระทรวงกลาโหมไต้หวันก็ได้กล่าวขอบคุณครับกระทรวงสหรัฐว่าได้ขายอาวุธให้ไต้หวันทำให้ไต้หวันมีความมั่นคงในเรื่องของเสรีภาพเสถียรภาพในภูมิภาคนี้นะครับเขาอ้างเหตุผลว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ชอบส่งโดรนส่งเครื่องบินมาลุกล้ำน่านฟ้านะครับทำให้มีการตื่นตระหนกแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะเกิดสงครามขึ้นแต่ว่าทางจีนเองนะฮะเหมาหนิงครับโฆษกประเทศจีนได้ออกมากล่าวต่อต้านการขายอาวุธครั้งนี้โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยควรจะหยุดการขายหรือมีส่วนร่วมในการทหารกับไต้หวันได้แล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จีนเรียกร้องเสมอให้ยุติการขายอาวุธให้ไต้หวันนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่จีนขัดแย้งกับสหรัฐไม่พอนะครับยังมีอีกนะครับมากันอเมริกันครับ ส่งทหารเข้าไปช่วย ฝึกซ้อมทหารไต้หวันครับ200นายตอนนี้กำลังเจรจาสันติภาพกันอยู่กับยูเครนแต่สหรัฐกลับส่งทหารเข้าไปในไต้หวัน200นายนี่มันเป็นเรื่องของการยุแย่ยุยงส่งเสริมให้ไต้หวันเป็นเอกราชหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนให้ไต้หวันประกาศเอกราชไกลๆนะครับเพราะมันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะครับที่มีการเสริมกำลังทหารเข้าไปในไต้หวัน200นายเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนอย่างชัดเจนนะครับปักกิ่งทนไม่ไหวแล้วครับเที่ยวนี้ออกมาโวยวายมหาศาลนะครับมาบอกว่าถ้าสหรัฐทำอย่างนี้ต่อไปมันจะเกิดสงครามนะครับถ้ามีการยั่วยุตลอดไปไม่จบไม่สิ้นเนี่ยและไม่พอครับสหรัฐยังจะส่งเครื่องบินครับไปลาดตระเวนอยู่แถวทะเลจีนใต้ล่าสุดนี้ครับก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างเครื่องบินสหรัฐกับจีนอยู่บ่อยครั้งในทะเลจีนใต้แล้วก็บอกว่าอยากไปลาดตระเวนจีนใต้มีอะไรหรือเปล่าสหรัฐอยากจะทำอ่ะ สหรัฐจะเป็นพี่ใหญ่อะอยากจะแสดงความเป็นพี่ใหญ่ในการที่จะสิทธิการเดินเรือสิทธิการเดินอากาศในน่านน้ำสากลอเมริกันกำลังคุกคามหรือข่มขู่จีนเนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายครับมันเป็นเรื่องของนโยบายโดยเฉพาะรายงานข่าวที่บอกว่าการส่งทหารเข้าไปในไต้หวันจำนวน200นายเนี่ยจีนถือว่าเป็นการยั่วยุกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าไม่ใช่ กระทรวงกลาโหมบอกว่าสหรัฐกับไต้หวันเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบแข็งแกร่งเด็ดหินผาโอ้โหฟังคำพูดนี้แล้วแบบนึกถึงคำพูดใครรู้ไหมฮะหวังอี้ครับ <laughs> หวังอี้ไปพูดกับปูตินในการพบกันที่รัสเซียที่มอสโกนะครับว่าความสัมพันธ์จีนกับรัสเซียเข้มแข็งแข็งแกร่งเหนือหินผาคราวนี้กระทรวงกลาโหมพูดบ้างกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็บอกว่าเราจะสนับสนุนไต้หวันให้แข็งแกร่งดังหินผาอันนี้เป็นการล้อเลียนหรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะประชดประชันหรือเปล่าอันนี้ผมกำลังคิดว่าสหรัฐก็คงจะทำอย่างนั้นนะครับว่า เอ้ยอัวอยากจะแหย่ให้มังกรมันหูร้อนหัวร้อนหรือว่าควันออกหูอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สหรัฐถนัด <laughs> สีจิ้นผิงก็ยังบอกว่าย้ำเลยครับตลอดเลยว่าครับว่าจีนกับไต้หวันยังไงก็ต้องรวมชาติกันไม่ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่งนะฮะแต่วิธีที่เป็นสันติเป็นวิธีที่เลือกแน่นอนครับเราไม่รับปากว่าถ้ารวมชาติโดยสันติไม่สำเร็จเราก็อาจจะรวมชาติด้วยกำลังทหารอันนี้สีจิ้นผิงพูดเสมอครับแล้วก็อย่าออกมาพูดอีกครับย้ำเตือนอีกครับทีนี้การตึงเครียดของจีนกับสหรัฐก็พุ่งขึ้นอีกละในระหว่างที่เปิดสภานี่นะครับมันก็พุ่งความขัดแย้งนะฮะพุ่งพ่านกันขึ้นมาอีกละอย่าลืมนะครับว่าสหรัฐมีฐานทัพเรือฐานทัพอากาศแม้กระทั่งกองทัพที่7ของสหรัฐก็อยู่ใกล้ๆกับจีนเองนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นโยโกซุกะห่างกันแค่ไม่เกิน500กิโลนะฉะนั้นฐานทัพเรือใหญ่ที่กวมเป็นที่ตั้งฐานทัพกองทัพเรือถึง3แห่งนะครับและยังมีที่เกาหลีใต้อีกนะครับมีที่ญี่ปุ่นอีกนะครับโอกินาวาตอนนี้ไม่พอครับไปขอตั้งฐานทัพเพิ่มในฟิลิปปินส์อีก4แห่งครับทางฟิลิปปินส์ก็ประกาศว่าสหรัฐจะเข้ามาใช้ฐานทัพเรืออีก4แห่งแต่ทางฟิลิปปินส์บอกว่าไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับการขัดแย้งโดยเฉพาะกรณีไต้หวันถ้าจีนบุกไต้หวันฟิลิปปินส์จะไม่ให้สหรัฐมาใช้ฐานทัพของฟิลิปปินส์ในการรบกับจีนครับไม่เข้าไปอยู่ในความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐครับรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ประกาศออกมานะครับว่ามีความเสี่ยงที่เกิดสงครามในช่องแคบไต้หวันแต่ถ้าหากเกิดสงครามในช่องแคบไต้หวันญี่ปุ่นจะเข้าไปช่วยครับญี่ปุ่นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องไปช่วยไต้หวันนี่ก็ประกาศออกมาชัดเจนนะครับจีนก็เลยมองว่าไอ้นี่สิ่งนี้ที่เขาทำอยู่นี่มันเป็นแผนร้ายของอเมริกาแน่นอนแล้วฮะในการที่จะกำหนดบทบาทของประเทศต่างๆไม่ว่าเป็นฟิลิปปินส์นะฮะญี่ปุ่นนะฮะไต้หวันเกาหลีนะฮะอันนี้หวังอี้ครับมุขมนตรีที่ได้รับตำแหน่งใหม่เนี่ยก็ดูแลเกี่ยวกับกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับก็ได้บอกว่าสหรัฐมีแผนจะสร้างนาโต้ในเอเชียนะครับโดยใช้ฐานทัพในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และเกาะกวมและยังไปชวนออสเตรเลียไปชวนอินเดียมาไปสร้างฐานทัพเรือดำน้ำอันใหญ่โตมโหฬารเพื่อจะสร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์6ลำที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยฮะการที่จะทำให้การเผชิญหน้า ระหว่างญี่ปุ่นสหรัฐกับจีนเนี่ยมันหนักหน่วงและตึงเครียดมากขึ้นอันนี้เป็นแผนร้ายของสหรัฐแน่นอนสงครามยูเครนไม่มีท่าทีว่าจะทำให้สหรัฐอ่อนแอนะครับแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบ สหรัฐก็ยังจะมาก่อความวุ่นวายในเอเชียก่อความวุ่นวายในช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้เรื่องไต้หวันสีจิ้นผิงไม่มีทางยอมแพ้แน่นอนครับเรื่องการทิ้งรัสเซียก็เป็นไปไม่ได้ครับปูตินขัดแย้งกับอเมริกาจีนอยู่ตรงกลางแต่จีนก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าข้างรัสเซียโดยตรงแต่ก็ไม่ได้เข้าข้างอเมริกาแต่ว่าเป็นพันธมิตรอันแข็งแกร่งกับรัสเซีย อันนี้คือ คำประกาศของจีนครับดังนั้นเราก็เลยคิดว่าการทำให้จีนโกรธมากขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยวันไหนถ้าจีนบุกไต้หวันอเมริกันพร้อมจะปกป้องหรือไม่หรือเป็นแค่คำพูดหรือว่าเป็นแค่จินตนาการว่าจะช่วยแต่พอเรื่องจริงๆแล้วจะไม่ช่วยอันนี้เป็นโจทย์ที่ใครตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าสหรัฐเข้าไปแทรกแซงในการรบระหว่างจีนกับไต้หวันเนี่ยผมว่าสงครามใหญ่ก็ต้องเกิดพอสงครามใหญ่เกิดมันก็จะลามไปสู่สงครามโลกสงครามนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งสงครามล้างโลกมันก็จะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับเพราะจีนไม่มีทางยอมแพ้รบในบ้านตัวเองนะและสหรัฐจะมาลบนอกบ้านโดยผลประโยชน์อะไรที่สหรัฐจะได้จากการรบคราวนี้เป็นโจทย์ที่สหรัฐก็ต้องไปตอบนะครับสีจิ้นผิงเข้าสู่วาระ3โดยการประชุมสภาในช่วงเดือนมีนาเนี่ย มันมีหลายอย่างที่สีจิ้นผิงได้เตรียมการนะครับในเรื่องความขัดแย้งกับสหรัฐก็เป็นเรื่องที่ต้องทำต่อไปแต่ในเรื่องการเมืองในประเทศหรือแม้กระทั่งการวางแผนการทำงานในช่วงวาระที่3เนี่ยก็เลยมีการวางกลยุทธ์ใหม่ครับเรียกว่ากลยุทธ์คุมนโยบายการเงินของแบงก์ชาติจีนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการใหม่นะครับที่ถูกยุบไปตั้งแต่ปี 2003 ครับเรียกว่ากรรมาธิการการบริหารนโยบายการเงินและการคลังนะฮะโดยได้แต่งตั้งให้นายเหอลี่เฟิงครับซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีครับเข้ามาเป็นประธานคณะกรรมาธิการในการวางแผนนโยบายการเงินของชาตินะฮะโดยอาจจะขึ้นไปเป็นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำธนาคารกลางแห่งประเทศจีนเขาเรียกว่า PBOC ที่สามารถควบคุมเครื่องมือการเงินอย่างเบ็ดเสร็จอันนี้คือสิ่งที่สีจิ้นผิงวางยุทธศาสตร์ว่าจะรวบอำนาจทั้งหมดไม่ทั้งเรื่องการเงินนะครับสีจิ้นผิง เมื่อได้รับเลือกเป็นผู้นำสมัยที่3แล้วเขาก็จะเลือกคนสนิทของพรรคของเขาพรรคพวกของเขานะฮะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญนะฮะตอนนี้เข้าไปอยู่ในนโยบายการเงินแล้วครับการรวบอำนาจการเงินเข้ามาให้ผู้นำเนี่ยเป็นสิ่งที่สีจิ้นผิงคิดว่าสำคัญนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงนโยบายตัวนี้นะครับตอนนี้ตำแหน่งผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศจีนคือนายหลีกะอีกังครับนายอีกังนี่จะเกษียณอายุแล้วครับและคนต่อไปที่จะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศจีนก็คือนายจูเหอซินครับนายจูเหอซินนี่ก็เป็นลูกหม้อครับที่ทำงานมากับสีจิ้นผิงมาเป็นเวลายาวนานฉะนั้นแบงก์ชาติก็เป็นตำแหน่งสำคัญครับที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือการยุบรวมหน่วยงานต่างๆเพื่อรวมศูนย์อำนาจมาอยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนครับอันนี้เป็นโจทย์ที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกโอ้ประเทศจีนมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะนโยบายต่างๆในภาคการเมืองแล้วก็ทางยุทธศาสตร์ของเราเป๊ะของประเทศจีนจะเปลี่ยนแปลงไปครับผมคิดว่าเรื่องด้วยสถานการณ์โลกที่ซับซ้อนแล้วก็สถานการณ์สิ่งที่เรียกว่าความไม่แน่นอนของการเมือง การทหารเนี่ยทำให้สีจิ้นผิงต้องรวบอำนาจเพื่อกระชับอำนาจให้ตัวเองสามารถสั่งการอะไรได้ทุกอย่างในภาวะฉุกเฉินในภาวะที่ต้องการความเด็ดขาดและต้องการการแก้ปัญหาวิกฤตผมว่าเขาวางแผนหลายซ้อนหลายซับนะครับเพราะคงตั้งเป้าหมายแล้วล่ะว่าจะต้องเกิดสงครามไต้หวันเนี่ยในเร็วๆวันนี้การที่จะเกิดสงครามไต้หวันได้เนี่ยประเทศจีนต้องมีความแข็งแกร่งแดดดุจดังหินผากำแพงเมืองจีนที่ไม่สามารถทลายได้โดยเฉพาะเศรษฐกิจเพราะเศรษฐกิจที่ดีก็จะสามารถอุดหนุนหรือหนุนนำให้สงครามชนะได้ถ้าเศรษฐกิจไม่เข้มแข็งแข็งแกร่งเนี่ยการทำสงครามก็ทำไม่ได้หรอกครับอันนี้คือโจทย์ที่ผมคิดว่าสีจิ้นผิงคิดอยู่นะครับที่จะกระชับอำนาจเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการรวมชาติจีนในการปิดจ็อบของเขาในวาระ10 ปีข้างหน้านี้นะที่เราจะได้เห็นแน่ๆครับไม่มีใครที่ไม่รู้หรอกครับว่ามันต้องเกิดแน่ๆนะฮะจะเกิดวันไหนหรือเขารอจังหวะ timing ที่สหรัฐจะอ่อนแอที่สุดจะต้องโจมตีเมื่อเวลาที่สหรัฐอ่อนแอที่สุดแล้วเมื่อไหร่ล่ะสหรัฐจะอ่อนแอที่สุดเร็วๆนี้ครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยยักษ์ตัวใหญ่นะครับเวลาจะล้มเนี่ยครับคุณผลักนิดเดียวก็ล้มนะครับเพราะมันตัวใหญ่ครับมันมีโมเมนตัมของตัวเองเนี่ยที่จะล้มคนตัวเล็กเนี่ยล้มยากนะครับแต่คนตัวใหญ่กลับล้มง่ายอันนี้เป็นสัจธรรมของมนุษย์ครับที่จะต้องเข้าใจฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์อีกนิดหนึ่งนะครับว่าการประชุมสภา2สภาของจีนในวาระที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย2 วันเนี่ยหลี่เค่อเฉียงครับได้มีการแถลงการนะครับออกมาถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าผลงานเขา5 ปีครับที่ผ่านมาแล้วก็พูดถึงผลงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นโดยการส่งไม้ต่อไปให้นายหลี่เฉียงนายหลี่เฉียงก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มารับงานต่อจากนายหลี่เค่อเฉียงนะฮะอันนี้คือหน้าที่ของหลี่เค่อเฉียงที่จะต้องแถลงครับเขาบอกว่าประมาณการปีหน้าก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 5% ถ้าเก่งๆก็ 5% ขึ้นไปนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังแล้วก็คาดการไว้นะครับแล้วก็จะมีการที่เรียกว่าปรับครม.ชุดใหม่จีนมีข้อดีมากมายนะครับเขาปรับครม.ทีหนึ่งเนี่ย10 ปีครั้งเลยครับ นี่เป็นรอบ10 ปีนะครับที่เขามีการปรับครม.ประเทศไทย 3-4 เดือนก็ปรับครม. 3-4 เดือนก็ปรับครม.แล้วใครจะไปทำงานอะไรได้ครับทำงานอยู่ 3-4 เดือนเขาทำงาน10 ปีครับแล้วถึงมีการปรับครม.อันนี้คือโจทย์ข้อต่อไปครับที่เขาจะทำในการประชุมสภาโจทย์ข้อต่อไปครับข้อที่3เขาพูดถึงเรื่องการคาดหมายว่าจะมีการปฏิรูปกระทรวงการจัดงบประมาณกระทรวงต่างๆใหม่หรือการมีการออกกฎหมายใหม่ๆเข้าสู่สภานะครับอีกจำนวนมากอันนี้เป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะฮะหลังจากการประชุมสภาครั้งนี้จบลงก็จะมีผลงานออกมาใหม่ๆหลายๆอย่างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับการปรับครม.ชุดใหม่มีกฎหมายใหม่มีการปฏิรูปการจัดการระบบกระทรวงใหม่มีงบประมาณใหม่ๆมีการรวบอำนาจในสิ่งที่เกิดขึ้นว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์อาจจะล้มเลิกไปเปลี่ยนเป็นกระทรวงรวมหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับวิจัยพัฒนาเข้าไปอาจจะมีการปฏิรูปในลักษณะของงานเขาเรียกว่างานวิทยาศาสตร์ใหม่อันนี้เขาเน้นโฟกัสตรงเรื่องนี้นะครับว่าจะมีการรวบรวมกระทรวงทบวงกรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพื่อจะจัดตั้งกระทรวงใหม่ที่เป็นการปฏิรูประบบการวิจัยพัฒนาหรือการทำงานวิทยาศาสตร์ของประเทศจีนใหม่นะครับจีนมีนโยบายเน้นเรื่องการวิจัยพัฒนาครับเป็นสิ่งที่ เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วย เขาไม่ได้มองค่าการที่ว่าวิจัยแล้วก็เก็บไว้ในหิ้งเหมือนเมืองไทยนะครับเขาวิจัยพัฒนาเพื่อเอาเป็น commercial เพื่อใช้งานจริง ฉะนั้นการวิจัยพัฒนาในสิ่งที่เขาขาด อย่างเช่นตัวอย่างเช่นเขากำลังล้าหลัง ญี่ปุ่น สหรัฐอยู่ 10-20 ปีเนี่ยเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยตอนนี้เขาก็เร่ง steam วิจัยพัฒนาไปเต็มที่แล้วครับแล้วยังมีการจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงสงครามชิปที่อเมริกาคว่ำบาตรนะครับไม่ให้จีนใช้เครื่องจักรในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือ อาจจะพูดถึงเรื่องการวิจัยพัฒนาที่จีนยังสู้ต่างชาติไม่ได้เพราะอะไรหลี่เค่อเฉียงก็ได้แถลงเข้าในรัฐสภาว่าประเทศจีนต้องเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ครับจากการที่ใช้ Apply Service Apply Research หรือ Apply Research ก็หมายความว่าการใช้ประยุกต์ครับวิทยาศาสตร์ประยุกต์ในการทำงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ทันการเสียแล้ว เราควรจะเปลี่ยนนโยบายใหม่ให้ไปเน้นที่เรียกว่า Basic Research ครับ Basic Research หมายความว่ายังไง หมายความว่าวิจัยพัฒนาพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา จากพื้นฐานไม่ใช่การพัฒนาในการที่จะไปยืมความรู้เข้ามา ไปเอาสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะมาพัฒนาต่อยอด หรือแม้กระทั่งเอาสิ่งที่เขาทำมาไม่สำเร็จเอามาทำใหม่ อันนั้นเป็นการ apply ทั้งหมดครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในโลกเนี่ย แล้วเอามา apply แต่ Basic Research ไม่ใช่ครับ Basic Research ต้องสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา จากที่มันไม่เคยมีมาก่อน เรายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆก็ได้ครับ เช่นเรื่อง AI เรื่องควอนตัมเรื่องแบตเตอรี่ EV อย่างเงี้ย การส่งเสริมอุตสาหกรรม EV อย่างเงี้ย การ Apply Research เป็นสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ที่จีนต้องพัฒนาต่อไปคือการพัฒนา Basic Research ให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ฉะนั้นเขาต้องมีการปฏิรูประบบราชการในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการวิจัยพัฒนา Basic Research ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเปลี่ยนระบบใหม่ เพราะความล้าหลังของจีนในเรื่องเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ยอมรับครับว่าล้าหลังตะวันตกอยู่ การพยายามที่จะตามให้ทันในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายเทคโนโลยีครับที่สามารถจะเริ่มต้นพร้อม ๆ กันได้ เช่น ความสะอาดพลังงานความสะอาด แบตเตอรี่ยุคใหม่ รถยนต์ EV การทุ่มสุดตัวในเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นทำให้อาจจะมีการยุบรวมกระทรวงวิทยาศาสตร์ต่างๆ เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับเพื่อจะให้งานมันคล่องตัวมากขึ้น คือประเทศจีนมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีการบริหารนโยบายที่เข้มแข็งเข้มงวดเหมือนอาเจ๊กกุ่ยพูดเคยพูดจีนไม่สนใจแล้วครับว่าวิธีการเป็นยังไง สนใจวัตถุประสงค์และสนใจเป้าหมายมากฉะนั้นถ้าเกิดเป้าหมายมันสามารถทำได้เขาต้องหาหลากหลายวิธีการ เขาไม่ได้พูดเขาไม่สนวิธีการนะครับเขาสนวิธีการนะครับ แต่ว่าหาวิธีการหลากหลาย แมวดำแมวขาว แมวสีเขียว แมวสีเหลือง แมวสีเทา เลือกเอาครับว่าจะเอาแมวตัวไหน แต่จะต้องมีวัตถุประสงค์ให้จับหนูได้ อันนี้เป็นปรัชญาที่ต้องเขาตีความด้วยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เทาๆนะครับ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าชัดเจน ขาวก็ขาวดำก็ดำครับ คุณจะจับหนูอ่ะแต่คุณใช้แมวสีอะไรเนี่ยก็คือว่าใช้วิธีการอะไรที่เหมาะสมนะครับ ไม่ได้ว่าไปเรื่อยนะครับ เหมาะสมนะครับฉะนั้นการสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติเป็นสิ่งที่เขามองเป้าหมายชัดเจน โฟกัสชัดเจนครับนี่เป็นหลักบริหารทั่วไปที่ประเทศไทยต้องเรียนรู้นะครับประเทศไทยไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับคุณเชื่อไหมว่าเราทำแผนยุทธศาสตร์ชาติมาตั้งกี่ฉบับแต่เป้าหมายไม่ชัดเจนครับวิธีการก็ไม่ชัดเจนครับคือเขียนตักแต่เขียนแต่ไม่เคยทำได้ครับแล้วไม่เคยทำได้ก็ไม่เคยจะมีใครมาร้องแร่แหกกระเชิงว่าคุณล้มเหลวคุณล้มเหลวไม่มีนะครับทุกคนก็มองความว่างเปล่าแล้วก็เห็นไม่มีความว่างเปล่านะครับคือมันไม่ประสบความสำเร็จตามแผนนะครับมันอาจจะประสบความสำเร็จบางส่วนหรืออาจจะประสบความสำเร็จบางจุดแต่มันไปไม่ถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยพื้นฐานเราก็เลยยังอ่อนด้อยอยู่ในหลายจุดนะครับคือคนบางคนอาจจะเถียงผมโอ้ยประเทศไทยเจริญจะตายเร็วจะตายนะแต่พื้นฐานมันอ่อนด้อยนะครับคุณสังเกตดูสิว่าทุกวันนี้เราอาศัยต่างชาติมหาศาลเราไม่ได้มีพึ่งตัวเองได้เลยนะครับเรามีความรู้แต่ผิวเผินนะครับส่วนมากเราอาศัยต่างชาตินะครับอุตสาหกรรมก็ต่างชาติการท่องเที่ยวก็ต่างชาติการศึกษาก็ต่างชาตินะมันเป็นต่างชาติมาลงทุนเยอะถ้าหมดต่างชาติเมื่อไหร่ประเทศไทยจะยืนได้อย่างไรเนี่ยสินค้าทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ยผลิตอะไรได้ที่เป็นเอกครับอาหารอันนี้พ่อแม่ให้มาธรรมชาติให้มาอันที่สองท่องเที่ยวอันนี้ก็พ่อแม่ให้มาธรรมชาติให้มาอันที่สามอุตสาหกรรมรับจ้างผลิตตอนนี้ตัวนี้มีปัญหาครับเพราะเหตุผลก็คืออนาคตแรงงานจะขาดแคลนนะครับตอนนี้เราใช้แรงงานต่างชาติเป็นล้านๆหลายล้านคนนะครับถ้าแรงงานพวกนี้กลับประเทศเมื่อไหร่เราก็เจ๊งนะครับคนไทยก็ไม่ได้ว่ามีแรงงานมากมายแรงงานไม่พอนะครับทีนี้อุตสาหกรรมจะไปได้ยังไงแรงงานไม่พอการพึ่งพาต่างชาติในการลงทุนเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆถ้าเขาจากกลับประเทศไปแล้วเราก็จบเพกันเหมือนกันอย่ามองว่าเราเก่งครับจงมองว่าเราด้อยเรื่องไหนดีกว่าการที่เราจะพัฒนาประเทศนี้เราไม่ควรจะคิดว่าเฮ้ยโอ้ยข้าเก่งแล้วข้าเก่งมึงเก่งงี้ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยคุณมองประเทศคุณเก่งได้ยังไงผมว่าประเทศเราเทียบกับเกาหลีใต้เทียบกับไต้หวันนี่มันล้าหลังกับเขาหลายสิบปีนะครับทั้งๆที่สมัยก่อนเราเดินทางเนี่ยเราสตาร์ทพร้อมกันนะครับเกาหลีใต้สตาร์ทอยู่หลังเราด้วยนะครับอยู่ข้างหลังเรานะครับวิ่งมาแซงหน้าเราตอนนี้เวียดนามอยู่ข้างหลังเราจะ มาเท่าเราอยู่แล้วนะครับอีกหน่อยเขาจะแซงหน้าเรานะมาเลเซียแซงไปแล้วครับอินโดนีเซียก็เริ่มแซงแล้วครับสิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงแซงไปหลายขุมนะครับญี่ปุ่นนี่แซงไปถึงจรวดแล้วครับสมัยก่อนเริ่มต้นพัฒนาประเทศเราเนี่ยกับญี่ปุ่นเริ่มพัฒนาเท่าๆกันนะครับอันนี้คือคุณคิดว่าการที่เราจะมองประเทศจีนเป็นต้นแบบก็หลายๆอย่างก็เป็นไปได้นะครับเขาทำเก่งทำดีแล้วก็เลียนแบบที่เขาห่วยๆก็มีเยอะแต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่พูดถึงเสียเวลาเราพูดถึงที่สิ่งที่เขาดีเนี่ยเราควรจะเลียนแบบแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าในการที่สหรัฐกับจีนจะรบกันเนี่ยมันผลกระทบต่อเราอย่างมหาศาลนะฉะนั้นเราต้องมองว่าผู้นำจีนเองเนี่ยก็มีความคิดเสมอว่าจะต้องทุ่มสุดตัวครับในการรบกับสหรัฐการรวมชาติอย่างสันติเกิดขึ้นได้แน่นอนครับถ้าสหรัฐเขาไม่เข้ามายุ่งอันนี้ผมก็ยังตั้งโจทย์คิดเสมอว่าถ้าสหรัฐไม่มายุ่งนี่เขารวมชาติไปตั้งนานแล้วครับสหรัฐมายุ่งเพราะเหตุผลอะไรก็ผมก็เข้าใจเลยครับง่ายๆเลยครับยิ่งจีนวุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงเท่าไหร่สหรัฐได้ประโยชน์เท่านั้นคือชาวบ้านเดือดร้อนสหรัฐจะเป็นคนได้ประโยชน์ตลอดเวลาเพราะสหรัฐขายอาวุธครับสหรัฐขายสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งครับสหรัฐชอบที่ให้ทุกคนขัดแย้งกันเพราะทุกคนก็จะมาพึ่งสหรัฐนะครับว่าสหรัฐเป็นพี่ใหญ่สหรัฐเป็นตำรวจโลกฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรก็มาหาสหรัฐนะครับสหรัฐก็จะได้ หาผลประโยชน์กับการที่ให้คนอื่นพึ่งดังนั้นคุณก็ต้องมองออกนะครับว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์อ่ะเขาไม่ได้รักไต้หวันหรอกเฮ้ยเขารักประชาชนไต้หวันเป็นพี่น้องไหมไม่ใช่เขาเอาผลประโยชน์ของไต้หวันนี่ครับเขาต้องการทุบจีนเพื่อผลประโยชน์ของเขาไงครับหลักการนี่ฟังดูก็รู้ว่าเขาบอกว่าอ้างเสรีประชาธิปไตยอ้างบ้าบอเลยเฮ้ยคุณรักภาษาประชาธิปไตยเนี่ยจริงเหรอนี่มันเฟกทั้งนั้นน่ะประชาธิปไตยในบ้านคุณยังห่วยแตกขนาดนั้นแล้วคุณยังดูประชาธิปไตยบ้านอื่นทำไมประเทศคุณยังขัดแย้งขนาดนั้นน่ะยังมีคนโดนยิงตายกันเป็นว่าเล่นมีคนไล่กราดยิงกันเป็นทุกวันน่ะคุณไม่ไปดูแลคนคุกในประเทศคุณมากสุดในโลกคุณไม่ไปดูแลคุณมาสนใจดูแลประชาธิปไตยในบ้านผมเนี่ยนะคุณกลัวผมไม่เป็นประชาธิปไตยนะทั้งในบ้านคุณนี่เละตุ้มเป๊ะน่ะผมก็เลยสงสัยไงถ้าบ้านเขาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบโอ้โหเจริญรุ่งเรืองสุดขีดทุกบ้านเมืองสงบเรียบร้อยไม่มีโจรขโมยนะฮะไม่มีผู้ร้ายไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วเงินทองเหลือเฟือแล้วทุกวันนี้สหรัฐเป็นหนี้เขา31 ล้านล้านเหรียญเนี่ยเขาเป็นหนี้มหาศาลนะครับเขาไม่ใช่รวยนะครับเขาเป็นหนี้นะครับแต่เขายังมายุ่งเรื่องชาวบ้านเพื่อให้ คนชาวบ้านเป็นประชาธิปไตยคุณคิดว่าคนพวกนี้เฟกไหมคนที่จนไม่มีเงินเราช่วยเขาโอเคครับแต่คนที่เป็นหนี้มหาศาลแล้วทำตัวรวยอ่ะที่มีเงินทองอ่ะจากการยืมเงินเข้ามาแล้วแบบอยู่บ้านหลังใหญ่โตขับรถคันใหญ่มาเริ่มแต่เป็นหนี้เยอะคุณว่าเขาเป็นคนดีไหมล่ะแล้วเขาก็มายุ่งกับบ้านคุณแล้วก็บอกว่าเฮ้ยบ้านคุณไม่ประชาธิปไตยเอาทหารไปช่วยหน่อยสิ มันก็ดูแล้วก็มันก็ไม่น่าจะเป็นคนดีไปได้นะครับจับตาดูครับไต้หวันการเลือกตั้งที่จะมาถึงอีก2 ปีข้างหน้าก๊กมินตั๋งจะชนะไหมถ้าชนะสถานการณ์จะดีขึ้นครับถ้าแพ้สถานการณ์จะเลวลงครับเราก็มาดูกันนะฮะคราวนี้การประชุม2สภานี้ก็มีการพูดถึงเรื่องไต้หวันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อไปหลังจากที่เขาพูดแล้วนะครับในรายงานของหลี่เค่อเฉียงนี่ก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปกระทบวงกระทรวงกรมทั้งหลายเนี่ยจะให้มีการรวมศูนย์อำนาจมากขึ้นนะมีการพูดถึงการทำเรื่องเศรษฐกิจให้ดีโดยเฉพาะเรื่องคาดการณ์ว่าจะ 5% โดยไม่พูดถึงเรื่อง common prosperity เลยเหมือนกับ common prosperity มันเป็นคำหยาบ <laughs> คำแสลงที่ไม่มีใครอยากได้ยินมันอีกแล้ว เพราะมันพูดทีไรมันมีแต่เรื่องครับเหมือนกับ common prosperity มันมีความหมายว่าบีบเอกชนบีบเอกชนให้เอกชนเนี่ยคลายความเจริญคลายความรวยออกมา เขาก็เลยไม่อยากพูดถึงมันเพราะที่ผ่านมามันก็เจ็บช้ำน้ำใจไปมากพอสมควรนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนี่ก็พูดถึงก็คือการแถลงว่าภาคอสังหาริมทรัพย์จะไม่สามารถเป็นหัวใจในการพัฒนาจีนอีกต่อไปแล้วจีนจะไม่พัฒนาไปทางเรื่องอสังหาริมทรัพย์อีกแล้วอยากให้พัฒนาเป็นเรื่องของวิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์มากกว่าอันนี้พูดชัดเจนนะครับสี่ขุนพลครับที่เราจะได้รับมาในการพัฒนาเศรษฐกิจชาติจีนก็เราก็ไม่รู้อยู่แล้วครับมีเหอลี่เฟิงนะครับมีเตียงเสียเสียงมีหลี่เฉียงนะครับอีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้อย่างนี้ก็คุณก็ต้องมาลองมองว่าสี่ขุนพลเนี่ยทางเศรษฐกิจนี้เป็นใครนะครับก็ลองดูครับว่าการประชุม สองสภานี่มี2อาทิตย์นะครับตอนนี้ผมขอสรุปเบื้องต้นคร่าวๆก่อน แค่นี้หลังจากที่เขาประชุมเสร็จเราจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับเนื้อหามันจะได้ครบถ้วนนะครับวันนี้ก็เป็นแค่การเป็นวาระแรกๆที่เขาพูดถึงเรื่องต่างๆเราก็มาเล่าให้ฟังกันเพื่อได้ทันข่าวนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาคุยกันอีกทีนะครับวันนี้ก็อยากช่วยให้สนับสนุนรายการเราหน่อยท่านที่คิดว่าอยากจะเผยแพร่สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยก็ช่วยกรุณาแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับโดยเฉพาะคลิปไหนที่ท่านที่ว่ามันเหมาะสมในการแชร์ให้คนไหนดูก็แค่ช่วยแชร์ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับและท่านที่กดไลค์1วินาทีเนี่ยท่านช่วยเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้เรามีโอกาสเผยแพร่งานเราไปผมอยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องการเลือกตั้งประเทศไทยเนี่ยคือเรามัวแต่พูดเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่เราไม่ลืมจะพูดสิ่งที่เราจำเป็นต้องพูดก็คือการเมืองในประเทศเราเนี่ยมันยังล้าหลังอยู่เราก็เลยอยากจะพูดเรื่องการเมืองในประเทศในเรื่องของการเลือกตั้งเราจะไม่พูดสิ่งที่เรียกว่าการขัดแย้งทางการเมืองแล้วครับเราจะพูดถึงสิ่งที่เราจะทำยังไงให้ประเทศไทยสะอาดปราศจากการโกงการเลือกตั้งที่เลือกคนที่มีความกล้า มีความดีและเป็นคนไม่โกงครับจริงๆแล้วผมชอบดร.มานะพูดนะครับก็คือว่าคนแกล้งโง่ครับ หรือเขาโง่จริงๆอันนี้ผมก็เลยเป็นปริศนาธรรมว่าเราแกล้งโง่หรือเราโง่จริงๆลองกลับไปคิดดูครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ